สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าครัวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้อง อ่อมม้ามวัวพี่น้องอ่อมม้ามวัวม้ามวัวที่เราล้างไว้พี่น้องล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อย อันนี้ก็ เครื่องปรุงพี่น้องเครื่องปรุงโอ้บ่แม่นเครื่องแกง ที่เราตำไว้ก็สิมีข่า ตะไคร้ใบบักกูด หัวหอมแดงกระเทียม พริก พริกนี่บ่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้องผู้ใดมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลาย ก็ ผู้ใดมักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย เอาเปิดแก๊สพี่น้อง การเฮ็ดกับข้าวบ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน ลางคนก็มักเค็มลางคนก็มักจางบ่มีสูตรว่าต้องใส่อันนั้นเท่านั้นอันนี้เท่านี้ น้ำปลาสามช้อน ผงชูรสสองช้อนอันนี้บ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง คนเรากินคือบ่คือกันมักบ่คือกันพี่น้อง เครื่องที่เราตำเราก็ใส่ลงไปพี่น้อง คันผมนี่ผมสิคั่ว เครื่องให้มันหอมจักหน่อยก่อนพี่น้อง เครื่องที่เราตำไว้ หลังจากที่เราคั่วเครื่อง <coughs> ที่เรา <coughs> ตำไว้มันหอมจักหน่อย เอา ม้ามที่เราล้างไว้พี่น้อง ลงไปคั่ว คั่วให้มันประมาณจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ให้สุกหลายก็ได้คั่ว อ่อมม้ามวัวพี่น้อง เติมน้ำลงไปพี่น้องน้ำอันนี้ผมเอาน้ำที่ ผมตำเครื่องที่มันติดครกติดหยังผมก็เลยเอาล้าง น้ำครกนี่ ลงไปพี่น้อง เป็นแกงเป็นอ่อม อย่าใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องใส่น้ำหลายมันสิปรุงแล้วมันสิบ่แซ่บใส่กะว่าใส่น้ำพอดีพอดีว่าเจาะกะว่าพอดีล่ะพี่น้องบ่อย่าใส่หลายคือต้มนะครับคันคันเป็นแกงเป็นอ่อมนี่ใส่น้ำหลายนี่มันสิปรุงบ่แซ่บพี่น้องพอน้ำร้อนจักหน่อยแล้วเราก็สิปรุงพี่น้องบัดนี้อันนี้นี่ขาดบ่ได้คือกันพี่น้องนี่ปัจจัยหลักอาหารอีสานเป็นแกงเป็นอ่อมขาดบ่ได้พี่น้องคือน้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกใส่ลงไปพี่น้องใส่กะว่าพอดีอันนี้นี่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องปัจจัยหลักคือกันยายสู้ยายสู้ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บโอ้อีกจักหน่อยปรุงรสรสดีแล้วพี่น้องใส่จักหน่อย <coughs> ความนัวอย่าใส่หลายใส่หลายนัวหลายคือกันนี่แหละพี่น้องอ่อมม้ามก็สิออกน้ำเป็นน้ำจั่งซี้แหละพี่น้องน้ำดำๆจักหน่อยใส่น้ำปลาจักหน่อยพี่น้องน้ำปลานี่อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อพี่น้องเพราะว่าเราใส่ปลาร้าลงไปปลาแดกลงไปแล้วใส่ผักผักนี่ก็สิมีผักที่เราล้างไว้พี่น้องก็สิมีผักชีลาวต้นหอมผักชีลาวต้นหอมอันนี้พี่น้องใบชะพลูหรือใบผักอีเลิศเรานี่แหละพี่น้องใส่เข้าไปมันหอมก็สิมีลูกโดดพี่น้องผู้ใดมักน้อยมักหลายมักน้อยก็ใส่พี่น้องคนจักหน่อยพี่น้องปิดฝาไว้จักหน่อยพี่น้องเอาหลังที่จากเราปิดฝาให้ผักสุกจักหน่อยพี่น้องก็ได้ที่โอ้หอมห่วยๆพี่น้องเป็นอันว่าเสร็จพี่น้องอ่อมม้ามไปครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผม ก็เอาไปเฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องเด้อไปเฮ็ดกับแกล้มก็ได้ เป็นกับข้าวก็ดีคือกันพี่น้อง เอาไปพี่น้องไปแซ่บๆนำกันกับผม